สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ อี พี นี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่สิกับรายการนี้สิ
เจอกันอีกแล้ว
<laughs> รายการรู้เรียนเล่น Review แม่ฮ่องสอนค่ะ พบกับพี่เอมและ
พี่บัตรนะครับผม
จากช่อง
เคอร์เสือแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องสืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้ว ที่เราพูดกันถึงเรื่องของ
ชุดไตหรือว่าชุดไทยใหญ่นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะงั้นวันนี้เรายังอยู่ที่เดิมค่ะ ก็คือที่
ตลาดสายหยุด
ค่ะ ตลาดสายหยุดแต่ว่ารอบนี้พี่บัตรบอกว่า
เป็นเป็นโซนของเสื้อผ้านะครับ
ค่ะอ่าและเรา
ซึ่งวันนี้กินไม่ได้
กินไม่ได้ กินไม่ได้แต่เท่นะอ่า
<laughs> เท่เท่ครับ
เรากันอยู่กันที่นี่ค่ะ และน้องข้าวและน้องลูกพีชอยู่ที่ไหนคะ ไม่คุ้นเคยเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่เอม วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับน้องข้าวค่ะ แล้วก็พี่ลูกพีชค่ะ
จากช่องลูกพีช Channel ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องเสื้อครูอารีนะคะ
และวันนี้นะคะเราจะแบ่งออกเป็นสองทีมนะคะ ทีมน้องลูกพีชและน้องข้าวนะคะ จะอยู่ที่บ้านครูอาลีค่ะ และเราทั้งสองคนนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ บ้านป้าดำนะคะ เราจะไปดูกันว่าชุดไทยใหญ่นะคะ หรือว่าชุดไตนะคะ มีแบบไหนกันบ้าง พี่บัตรพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนี่คือร้านป้าดำชุดไตครับ ในตลาดสายหยุดไปเลยกันเลยครับ
ค่ะ อย่าลืมซื้อให้เราด้วยนะ
ได้ครับ เอากี่ชุดครับ
ค่ะ เอาสักสองชุด <laughs> ค่ะ
ชุดไตหรือชุดของชาวไทยใหญ่ เป็นชุดที่ได้อิทธิพลทางวัฒนธรรมจากชุดของชาวเมียนมาจะแตกต่างกันในจุดของการปักลวดลายและเครื่องประดับ โดยชุดไตผู้หญิงจะมีเสื้อที่เรียกว่าเซอแซกหรือเซอไตนาแวดหรือเสื้อแหวกข้างจะแหวกซ้ายหรือขวาก็ได้ ชุดเป็นชิ้นเดียวกับเสื้อก็คือเย็บติดกัน ตัวเสื้อกลางลำตัวจะสีเข้มกว่าเพื่อการปกปิดให้มิดชิด ปัจจุบันลวดลายที่ปักจะเป็นลวดลายแบบประยุกต์ที่มีต้นแบบเป็นดอกไม้ กระดุมของชุดไตจะมีสี่แบบ คือ หนึ่ง กระดุมรูปดอกไม้ หรือที่เรียกว่าหมักตุ่มหมอก สอง กระดุมแบบลูกบอลใช้การขัดเพื่อการยึด สาม กระดุมแบบเงิน ทอง หรือเพชร ซึ่งแบบที่สามจะใช้กันในกลุ่มของผู้ที่มีฐานะดี และแบบที่สี่ก็คือกระดุมแบบซ่อนหัวยุคใหม่ เสื้อไตจะมีหลายแบบ เช่น คอกลมผ่าหน้า สำหรับใส่อยู่บ้าน เสื้อไตหน้าแวดที่ไม่ต่อแขน และเสื้อไตหน้าแวดที่ต่อแขน เสื้อไตหน้าแวดแบบต่อไหล่ ก็คือแบบที่ได้เห็นตอนต้นรายการครับ ท่อนล่างจะสวมผ้าซิ่นหรือผ้าถุง ส่วนใหญ่จะเย็บตะเข็บเดียวกับผ้าถุง โทนสีของผ้าถุงกับเสื้อจะมีความเหมือนกัน อย่างน้อยหนึ่งสี จะมีสีหลัก สีรอง หรือสีเน้น ก็แล้วแต่ความชอบ ลายผ้าถุงส่วนใหญ่จะเป็นลายดอกไม้ ในปัจจุบันจะมีลายเลขาคณิต ลายลุนตยา ซึ่งจะเป็นลายจากฝั่งเมียนมา และลายขอหรือลายพระราชทาน ราคาของชุดไตผู้หญิงจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทครับ ราคานี้มีทั้งเสื้อ ผ้าถุง และเครื่องประดับ เช่นสร้อยและเข็มขัด ราคานี้ได้หมดทั้งสามไซส์เลยนะครับ ชุดของผู้ชายจะมีอยู่หลายแบบ แต่ที่แม่ฮ่องสอนจะนิยมชุดที่เรียกว่าชุดแต๊กปุ่ง จะมีเสื้อแต๊กปุ่ง และมีโกนไต หรือกางเกงขาก๊วย ชุดแบบเรียบๆไม่มีลวดลาย เพราะเน้นการสวมใส่สบายและคล่องตัว เหมาะกับการใช้งานในสมัยก่อน ที่ผู้ชายจะออกไปหาอาหารในป่า ส่วนผ้าที่พันศีรษะจะเรียกว่าเค้นโห ไว้ป้องกันศีรษะจากการขีดข่วน การกระแทกเบาๆ และช่วยซับเหงื่อ ซึ่งในอดีตจะใช้เป็นผ้าขาวม้ายาว แล้วพันศีรษะ ปัจจุบันจะเป็นรูปแบบสำเร็จ สามารถสวมใส่ได้ทันที และชุดไตผู้ชาย ถ้าจะให้ครบ จะต้องมีถงไต หรือว่าถุงย่าม และแลวไต ก็คือมีดดาบทรงไทยใหญ่ ถ้าดูจากชุดของผู้ชายแล้ว จะเน้นการใช้งานแบบเข้าป่า หาอาหารหาของป่า เนื่องจากสมัยก่อน ชาวไทยใหญ่จะใช้ชีวิตกับป่านั่นเอง ซึ่งราคาของชุดไตผู้ชายจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ แล้วมีน้องๆเคยสงสัยไหมว่าชุดไตสวยๆแบบนี้ เขาตัดเย็บกันอย่างไร ตอนนี้น้องข้าวของเราพร้อมแล้วที่จะพาน้องๆทุกคนไปชมการตัดเย็บชุดไตที่บ้านของครูอารีกันครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่พีท
ตอนนี้เราอยู่กันที่กลุ่มสตรีตัดเย็บเสื้อผ้าตำบลจองคำของครูอารีนั่นเองค่ะ
โอเคชื่อยาวมากเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเสื้อผ้าชุดไตสวยๆกันไหมคะน้องข้าว
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
การที่เราจะตัดชุดไตนะคะ เราจะต้องเลือกผ้ากันก่อน ซึ่งผ้าที่เราใช้เนี่ย โดยทั่วไปแล้วชุดไตผู้หญิงหรือว่าเซอร์แซกจะใช้ผ้าชีฟองกับผ้าโทเลค่ะ เป็นผ้าชั้นใน แล้วก็ใช้ผ้าแก้วเป็นผ้าชั้นนอก ส่วนผ้าถุงเราจะใช้ผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมในการทำ ส่วนลวดลายก็อยู่ที่ลูกค้าว่าต้องการแบบไหน ส่วนลวดลายดั้งเดิม หรือไตโบราณคือจะไม่มีลวดลาย ส่วนสีที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนี้จะใช้สีฟ้า สีเหลือง สีชมพู และสีม่วง แล้วแต่งานหรือเทศกาล เช่น งานแต่งงานจะใช้สีชมพูหวานๆ สีโอรส สีฟ้า การตัดชุดไต ครูอารีจะทำการวัดตัวก่อนค่ะ เพื่อที่จะตัดชุดไตให้เข้ารูปในปัจจุบัน พอวัดตัวกันเสร็จแล้ว ก็นำค่าที่วัดได้มาสร้างเป็นแม่แบบ หรือที่เรียกว่าแพทเทิร์นของชุด เปรียบเสมือนการสร้างโมเดลสามมิติของชุดขึ้นมานั่นเอง แล้วทำการตัดชิ้นผ้าและเย็บประกอบกันเป็นชุดไต ก็จะได้ชุดไตที่สวยงาม จากนั้นก็จะทำการปักผ้าเป็นลวดลายที่ต้องการค่ะ เบื้องต้นก็จะมีลายดอกไม้และลายขอหรือลายพระราชทาน ระยะเวลาในการตัดเย็บอยู่ที่รูปทรงของชุด ถ้าไม่มีลวดลายก็จะอยู่ที่ สอง ชั่วโมงต่อชุดค่ะ ถือว่าเร็วมากๆ สมกับเป็นมืออาชีพเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชุดที่มีการปักลวดลายจะอยู่ที่ หนึ่ง สัปดาห์ เพราะว่างานปักเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็ใช้ความประณีตสูง ทำให้ใช้เวลานานขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของค่าแรงในการตัดเย็บ ถ้านำผ้ามาเอง ค่าแรงจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ไม่เกิน ห้าร้อย บาทค่ะ นี่ยังไม่รวมค่าปักลวดลายของผ้านะคะ ถ้าต้องการการอัดกาว เพื่อให้เสื้อผ้าอยู่ทรง ก็จะคิดเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีผ้ามานะคะ ทางร้านก็จะมีผ้าให้เลือก คิดตามราคาของผ้า แล้วก็มีค่าบริการนิดหน่อยค่ะ แล้วการที่ได้สอบถามครูอารีเบื้องต้น ชุดที่ครูอารีเคยตัดเย็บแล้วมีราคาที่แพงที่สุดเท่าที่ทำมาก็คือ แปดพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ เป็นชุดแต่งงานแบบไทยกลางที่ใช้ผ้าไหมคุณภาพสูง การปักลวดลายเป็นการปักแบบฉลุที่มีความละเอียดสูงมากเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าแล้วก็การตัดเย็บแล้วก็วัดตัวใช่ไหมคะพี่พีท
ใช่ค่ะน้องข้าว
ใช่
น่าสนใจมากๆเลยนี่พี่ยังมีไม่ครบเจ็ดสีเลย แสดงว่าต้องตัดเพิ่มซะแล้วค่ะค่ะ ถ้าใครนะคะ น้องๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้ชุดไตสวยๆนะคะ ก็มาได้ที่ร้านของครูอารีนะคะ ก็จะเป็นห้องเสื้อที่นี่อยู่ข้างซอยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ แต่ถ้าใครที่รีบใช้ด่วนๆเลยสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะพี่เอม
ค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ ชุดไทยใหญ่ค่ะ เป็นแบบเอ่อสำเร็จเนาะก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ
สำเร็จรูปเลยครับ
ร้านป้าดำค่ะ อยู่ตรงไหนนะคะ
คือตลาดสายหยุดเมืองแม่ฮ่องสอนของเรานี่เองครับ
ค่ะ ตลาดสายหยุดนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ร้านป้าดำนะคะ ตั้งแต่ตีสี่จนถึงหกโมงเย็นค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบตัดเย็บเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ไปพบกับน้องข้าวแล้วก็น้องลูกพีชได้ที่บ้านครูอารีนะคะ
บ้านครูอารี
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาพบกับพี่เอมแล้วก็พี่
บัตรนะครับผม
พี่ข้าวแล้วก็พี่ลูกพีชได้นะคะ ที่ศูนย์ ไอ ซี ที อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนค่ะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
แล้วก็
แล้วก็อย่าลืมช่องเคอร์สื่อแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับกดไลค์รัวๆเลยนะครับ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ฝาก Teacher M ด้วยนะคะ
และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมติดตามพี่พีด้วยนะคะ ช่องอะไรคะ
ช่องลูกพีช Channel ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok ค่ะน้องข้าว
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด
ไลค์กด
กด
แชร์ให้
แชร์ค่ะ
แชร์
เราด้วยนะคะที่ Facebook ค่ะ เอ็ม เอช เอส ไอ ซี ที Fanpage ค่ะ และ YouTube นะคะ mhsict ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเรายังมี TikTok แล้วก็ ไอ จี ที่ไหนนะคะน้องข้าว
TikTok และ ไอ จี ชื่อว่า mhsictknowledgepark ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้า ดูซิว่าพี่บัตร พี่เอม พี่ข้าว พี่ลูกพีชจะพาไปชิมชบแชะ รีวิวแม่ฮ่องสอนที่ไหน พบกัน อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย
อยากจะบอกว่าแม่นมากค่ะ
พี่อยากจะดูแล้วค่ะ ขอดูเป็นนอกรอบได้ไหมคะ
กว่าๆในจนถึงอายุหกสิบสองช่วงนั้นน่ะดังขนาดเลยอะ ดังอะไร แก่งบ้านหลายล้านนะ